สวัสดีครับ วันนี้นะผมจะมารีวิวไฟฉายยุคเก่านะผมเป็นยุค เก้าสิบ นะผมเป็นไฟฉายแบบว่า ใช้ถ่าน ถ่านไฟฉายตะกบนะผมนี่เป็นอย่างนี้นะผมเป็นไฟฉายรุ่นเก่านี่ เดี๋ยวผมแกะข้างในให้ทุกคนดูก่อนว่ามันเป็นไง แต่นี้มันไม่มีถ่านนะผมเพราะว่าถ่านไฟฉายตะกบมันหายากครับผม ถ่านไฟฉายตะกบมันหายากมาก เอ๊ะข้างในเป็นอย่างนี้ทุกคน นี่ นี่เป็นอย่างนี้ทุกคน นี่แหละ ปุ่มกด ปุ่มกด อันนี้น่าจะเป็นเปิดนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะผมถ่านไฟฉายตะกบ เดี๋ยว ถ้าจะใส่ถ่านมันต้องยังไง เดี๋ยวขอลองดูก่อน มันตรงนี้เปิดไง เปิดไม่ได้อะครับ คิดว่าเก็บดีกว่าครับผม เดี๋ยวมันพังนะครับผม เป็นถ่านไฟฉายที่หายากมากที่สุดนะครับผม เป็นถ่านไฟฉายที่เลิกผลิตแล้วนะครับผม สมัยนี้มันไม่ไม่ค่อยมีแล้วนะผม แป๊บนึงมันเก็บยาก เดี๋ยว ทุกคน ก็จบไปแล้วนะครับกับถ่านไฟฉายนะครับผม เป็นไฟฉายโบราณนะครับผมนี่ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะ